สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม 2568 ครับทุกท่านครับข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอมาตรการหลักนะครับของประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ ที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาผู้ที่ประสบปัญหาหนี้ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาหนี้ในระบบนะครับ ไม่ใช่หนี้นอกระบบนะครับ และหนี้นั้นก็มีหลายประเภทด้วยกันนะครับ มาตรการที่ก่อนหน้านี้ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาเนี่ยก็คือโครงการคุณสู้เราช่วยนะครับ และล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับครม.ได้มีการอนุมัติให้มีโครงการคุณสู้เราช่วยในเฟส2ซึ่งจริงๆแล้วก็คือการต่ออายุมาตรการเดิม แต่ว่ามีการปรับหลักเกณฑ์ให้สามารถที่จะครอบคลุมเข้าร่วมโครงการได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมจะขอสรุปนะครับ โครงการคุณสู้เราช่วยล่าสุดที่มีการปรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขแล้วนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ โครงการคุณสู้เราช่วยเนี่ยจริงๆแล้วมันประกอบไปด้วย 3 โครงการย่อยอยู่ในนั้นนะครับ เริ่มกันที่โครงการที่1นะครับ โครงการที่1เนี่ยตั้งชื่อโครงการว่าจ่ายตรงคงทรัพย์นะครับ ซึ่งความหมายก็คือว่าถ้าหากว่าลูกหนี้มาเข้าร่วมโครงการเนี่ยหลักทรัพย์ที่ค้ำประกันเงินกู้ไว้เนี่ยก็จะไม่ถูกยึดนั่นเองนะครับ ก็หมายความว่าถ้าหากว่าเข้าร่วมโครงการแล้วจ่ายตรงตามกำหนดเงื่อนไข ก็จะทำให้สามารถรักษาหลักทรัพย์ที่เอามาค้ำประกันเงินกู้ไว้ เรียกว่าคงทรัพย์นั่นเองนะครับ โดยเงื่อนไขนะครับที่สามารถเข้าร่วมโครงการจ่ายตรงคงทรัพย์ได้เนี่ยประเภทหนี้ต่างๆนะครับ จะมีวงเงินที่กำหนดอยู่นะครับว่าประเภทใดบ้างที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าเป็นการกู้ซื้อบ้าน มูลค่าบ้านจะต้องไม่เกิน 5 ล้านบาทนะครับ ถ้าหากว่าเป็นการกู้ซื้อรถยนต์ จะต้องไม่เกิน 800,000 บาทครับ ถ้าหากว่ากู้ซื้อรถจักรยานยนต์จะต้องไม่เกิน 50,000 บาทนะครับ และถ้าหากว่ากู้ทำธุรกิจนะครับ จะต้องไม่เกิน 5 ล้านบาทนะครับ และล่าสุดในเฟส2นะครับ ได้มีการกำหนดเงื่อนไขเพิ่มเติมครับ ถ้าหากว่าผู้ที่มีการกู้เงินนะครับ ประเภทต่างๆข้างต้น มีหนี้บัตรเครดิตอยู่ในนี้ด้วย ก็สามารถที่จะเอาวงเงินหนี้บัตรเครดิตนั้น มารวมกับหนี้ที่มีหลักทรัพย์ แล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ไปพร้อมๆกันได้นะครับ และเงื่อนไขสำคัญนะครับ ที่สามารถจะเข้าร่วมโครงการได้นั้น จะต้องมีการผิดนัดชำระหนี้แล้วนะครับ อย่างน้อยกี่วันขึ้นไป ซึ่งโครงการในเฟส1นั้นจะต้องเกิน 30 วันขึ้นไปนะครับ และถ้าหากว่าใครนะครับผิดนัดเกิน 1 ปีไปแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะครับ ฉะนั้นในเฟส2เนี่ยจึงมีการปรับหลักเกณฑ์ให้ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผิดนัดชำระหนี้ไม่ต้องถึง 30 วันครับ แค่ 1 วันขึ้นไปก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้แล้วนะครับ และถ้าหากว่าใครผิดนัดชำระหนี้เกิน 1 ปีไปแล้ว ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เช่นเดียวกัน สรุปก็คือว่าขอแค่มีการค้างชำระนะครับ เกิน 1 วันขึ้นไป ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ในทุกกรณีแล้วนั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากว่าท่านใดนะครับเข้าร่วมโครงการแล้วนะครับปรากฏว่าได้รับการอนุมัติเข้าร่วมโครงการนะครับจะมีสิทธิประโยชน์ก็คือว่าในตลอด 3 ปีหลังจากนี้ครับในปีแรกค่างวดของท่านจะลดลงเหลือแค่ 50% และในปีต่อไปครับจะลดลงนะครับเป็น 70% และในปีที่ 3 ครับค่างวดท่านจะจ่ายแค่ 90% จากการจ่ายค่างวดในอัตราปกตินะครับและในตลอด 3 ปีหลังจากนี้นะครับในส่วนของดอกเบี้ยนะครับจะมีการยกให้ทั้งหมดจะไม่มีการตัดดอกเบี้ยเลยนะครับจะคิดตัดเงินต้นอย่างเดียวนั่นเองนะครับสำหรับโครงการที่2นะครับก็คือโครงการที่ชื่อว่าจ่ายปิดจบนะครับใช้กับกรณีที่สัญญากู้เงินนั้นนะครับมีการผิดนัดชำระเกิน 3 เดือนแล้วเรียกว่าเกิดเป็นหนี้เสีย NPL แล้วนะครับก็หมายความว่าเจ้าตัวเนี่ยจะถูกแบ็คลิสต์แล้วนั่นเองนะครับทีนี้วิธีการช่วยเหลือก็คือว่าถ้าหากว่ามูลค่าสัญญานั้นมีไม่เยอะจะมีการเรียกเข้ามาเจรจาแล้วชำระแค่บางส่วนเพื่อที่จะปิดหนี้ก้อนนั้นไปเพื่อที่ทำให้บุคคลที่ผิดนัดชำระหนี้นั้นจะได้หลุดออกจากแบ็คลิสต์นั่นเองนะครับและจากเดิมนะครับมีการกำหนดวงเงินไว้นะครับที่ประมาณ 5,000 บาทถึง 10,000 บาทนะครับล่าสุดก็เลยมีการปรับใหม่นะครับในเฟส2เนี่ยถ้าหากว่าเป็นหนี้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับจะขยับวงเงินเป็นไม่เกิน 30,000 บาทนะครับที่เป็นมูลค่าค้างชำระนะครับและถ้าหากว่าเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันครับจะมีวงเงินสูงสุดก็คือ 10,000 บาทนะครับหมายความว่าถ้าหากว่าท่านใดนะครับผิดนัดชำระหนี้ 3 เดือนขึ้นไปแล้วถือว่าเกิด NPL ติดแบ็คลิสต์แล้วนะครับถ้าเป็นหนี้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันมีมูลค่าไม่เกิน 30,000 บาทสามารถเข้าร่วมโครงการได้และถ้าหากเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันมูลค่าไม่เกิน 10,000 บาทสามารถเข้าร่วมโครงการได้และถ้าหากว่าเข้าร่วมโครงการและได้รับการอนุมัติก็จะมีการเรียกเข้ามาเจรจาและชำระแค่บางส่วนไม่ต้องชำระเต็มทั้งหมดที่ค้างอยู่นะครับและถ้าหากว่าเจรจาสำเร็จก็แปลว่าท่านนะครับจะปิดหนี้ก้อนนี้ไปก็จะเป็นการเคลียร์ NPL แล้วก็เคลียร์แบ็คลิสต์นั่นเองนะครับและโครงการที่3นะครับอันนี้เป็นโครงการใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาในโครงการคุณสู้เราช่วยนะครับมีชื่อโครงการว่าจ่ายตัดต้นนะครับคำว่าจ่ายตัดต้นนั้นนะครับจริงๆแล้วก็จะคล้ายๆกันนะครับกับโครงการแรกก็คือจ่ายตรงคงทรัพย์นะครับเพียงแต่ว่านะครับจ่ายตรงคงทรัพย์เนี่ยจะเป็นหนี้ที่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับแต่จะมีปัญหาก็คือว่าหนี้บัตรเครดิตนั้นเป็นหนี้เพื่อการบริโภคไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับจึงมีการออกมาตรการอันนี้เพิ่มเข้ามานะครับเป็นโครงการที่ชื่อว่าจ่ายตัดต้นนะครับก็คือผู้ใดนะครับที่มีหนี้ค้างชำระที่เป็น NPL แล้ว3 เดือนขึ้นไปนะครับก็คือผิดนัดชำระหนี้เกิน3 เดือนขึ้นไปนะครับในกรณีที่เป็นหนี้บัตรเครดิตหรือหนี้เพื่อการบริโภคนี่นะครับสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้ครับและถ้าหากว่าท่านนะครับได้เข้าร่วมโครงการนะครับก็จะมีการปรับสัญญานะครับลดค่าผ่อนรายเดือนลงไปแล้วก็มีการลดดอกเบี้ยให้ด้วยนะครับซึ่งทั้ง3โครงการย่อยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจ่ายตรงคงทรัพย์จ่ายปิดจบ หรือจ่ายตัดต้นนะครับ ท่านสามารถที่จะศึกษารายละเอียดของแต่ละโครงการ และสามารถที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการผ่านระบบออนไลน์ได้นะครับ ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ผมจะมีลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ แล้วก็คอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะครับ หรือถ้าหากว่าท่านใดนะครับ สามารถที่จะไปติดต่อสอบถามกับธนาคารหรือสถาบันการเงิน ที่ท่านมีสินเชื่อมีหนี้อยู่นะครับ ท่านก็สามารถติดต่อสอบถามผ่านธนาคารหรือสถาบันการเงินที่ท่านกู้ยืมอยู่ก็ได้นะครับ และท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะโทรสอบถามรายละเอียดนะครับ ก็จะมีเบอร์สายด่วนของโครงการนะครับ สามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่เบอร์ 1213 นะครับ และนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับ หลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติม ก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ